คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับนะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมพยัคฆ์แห่งโชคลาภนะครับนะหรือเกมพี่เสือนั่นเองนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ เสือหรือแมวเหมียวนะครับนะ ก็วันนี้นะครับพาทุนมา 5,000 กว่านะทุกคนก็ไม่ขอพูดอะไรเยอะแยะนะครับนะมาไล่เพจไปเลยแล้วกันนะครับ เป้าหมายของผมนะครับ วันนี้ก็คือดันทุน 5,000 นะครับ ไป 20,000 เฮ้ยเฮ้ย บักปอบได้มาเป็นส้ม มาเป็นส้มนะครับ ผมส้มมะละกอกล้วยส้มนะครับนะ อ่ะโอเค ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับ ของค่าย PG นะครับนะ หรือค่ายอื่นๆนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม อ่ะโอเค เป้าหมายของผมวันนี้ก็คือ 20,000 นะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่านะครับ มาผมจะกดสัก 10 รอบนะครับนะ เอา กระตุกหรือค้างหรืออะไรวะเนี่ย อ่ะโอเคนะครับ สวยดอกนี้เต็มคาราเบลอีกแล้วนะครับผม อ่ะ 1,000 นะครับ ไปกันต่อนะครับ เหลืออีก5หมุนนะ อุ๊ย ทุกคนแจกอีกแล้วนะครับ รอบนี้นะครับ ซองอังเปาลอยมาอีกแล้วนะครับผม โอ้โห โคตรสุดนะครับ ดอกนี้นะ โอ้โห พี่เสือแจกยับเลยนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ ดอกนี้ 2,500 นะครับ ไปกันต่อ เฮ้ย แจกอีกแล้วสุด โอ้โห รอบนี้เป็นส้มนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับดอกนี้เต็มข้ออีกแล้วนะครับผม อ่ะ 1,000 นะครับ ยาวไปแล้วทุกคนนะจะถึงหรือเปล่านะครับ 20,000 นะครับนะ อ่ะขอไปเบส100สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับนะ เอาโอ้ยรอบนี้นะครับแจกซองอังเปานะครับ โอ้โหไม่เต็มนะทุกคน ถ้าเต็มนี่จะได้คูณ10นะครับ อ่ะมาลุ้นกันนะครับว่าขึ้นเบสสูงนะครับพี่เสือจะแจกอังเปาหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคนะครับ โอ้โหพี่เสือหลอกนะครับ อ่ะโอเคสวยครับ ปิ่นนะครับรอบนี้ขอปิ่นเต็มๆหน่อยโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โหพี่เสือเล่นกูซะแล้วนะครับวันนี้นะ <laughs> หัวจะปวดนะครับ อ่ะโอเคนะครับปิ่นมาอีกรอบนึงนะครับทุกคน มาลุ้นกันนะครับว่ารอบนี้จะได้3ปิ่นหรือยังไง ไปไหลไปยาวไปครับผมเฮ้ยสวยอีก2ตัวขออีก2ตัว บับโอ้โห ไม่เต็มอีกแล้วนะครับผมวัยรุ่นไม่เป็นไรนะครับไปกันต่อนะครับนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรดูนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยเนาะ ขอเต็มๆบ้างเฮ้อะบักปอบโอ้โหดู วันนี้รู้สึกว่าพี่เสือจะเต็มยากเหลือเกินนะทุกคนนะ แม่งเต็มยากจริงนะวันนี้นะรู้สึกได้เลยนะมาขออีกตัวหนึ่ง ขอละบับโอ้โหดูดิ เหมือนจะไม่แตกนะทุกคนนะโอเคนะขอสัก 15,000แล้วกันมา เหมือนจะไม่อยากจะแตกให้นะทุกคนนะ สไตล์นี้ผมกลัวมันจะดูดเอานะทุกคนอ่ะโอเคไม่ไปต่อดีกว่าว่ะ <laughs> เดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับทุกคนนะเหมือนกับว่าแตกไม่ค่อยสุดนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายเด้อ